นะครับอย่างที่ข้อมูลจากกรมการจัดหางานบอกว่าคนที่น่านเนี่ยประมาณอิสราเอลครับ
หาบ้านนะคะลูกปอมนะคะ เนาะ เดี๋ยวจับเข้าห้องแอร์แหละ <laughs> ร้อนไงลูกโอ
898 คนเบื้อง้ต้นญาติๆก็บอกว่าแรงงานหลายคนเขาก็อยากกลับบ้านนะครับตอนนี้ก็อยากจะรับกลับเหมือนกัน
นี่คะ คิง ตัวนี้ตัวผู้นะคะสีน้ำตาลเนาะ
คือ นี่ฮะมันต้องแบ่งก่อนว่าคนที่รับมาเก็บ
นี่ กลมเลยนะคะ ตัวเท่าฝ่ามือ
จะเอายังไงจะรักษาที่นี่จะกลับมาแต่ 200
ตัวนี้ตัวเมียนะคะ
คนเขาต้องมาเก็บก่อนที่จะกลับมาบ้านเรา 15 คนที่สูญหายไปจะทำยังไงแต่ส่วนธรรมชาติฮะพอหน้างานมันวุ่นวายเนี่ยทาง่การไทยก็ไม่ได้บอกไป
สาวหน้าหวานนะคะแพนด้าเลยนะคะ ตัวสั้นมากนะคะ ต อไปนี้ตัวผู้นะคะ หน้าเท่ๆเลยนะคะ
ช่วยค้นหากันหน่อยเพราะว่าเขาเคารพกันอยู่แต่กำลังใจหรือทีมอย่างวันก่อนใช่ไหมครับที่ทาง
นี่นะคะ ดูน้องได้ที่คลองสิบนะคะสายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะแข็งแรงมากขี้เล่นมากนะคะ
รัฐมนตรีวราวุธก็บอกเดี๋ยวจะส่งนักจิตวิทยาเข้าไป
ทั้ง 3ตัวเนาะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยบางหมู่บ้านเนี่ยไปกันเป็นหลักสิบคน
นอนในตะกร้าเข้าแอร์กันนะ
ก็ลงไปคุยกับเขาหน่อยว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรคอยอัปเดตให้ข้อมูลเพราะอย่างนั้นพอญาติเข้าไปดูข้อมูลติดต่อไม่ได้มันสะเทือนใจไปหมดนะฮะ
<laughs> กำลังน่ารักเลยค่ะลูกค้า
ค่ะอันนี้ที่น่านนะคะเดี๋ยวคงต้องรออัปเดตความคืบหน้ากันนะคะ
ซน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 ทุกตัวเลย นะคะ
พาไปที่อุทัยธานีกันบ้างนักข่าวเราลงพื้นที่นะคะ
น้องเกิด 29สิงหานะคะ 2566 นะอ้าวกลิ้งแหละ
ไป ที่ พัฒนาชุมชนจังหวัดอุทัยธานีคุณผู้ชมคะ
กำลังขี้เล่นมากทั้ง3 ตัว
คือจะเห็นว่ามีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมครอบครัวแรงงานไทยอิสราเอลนะคะเบื้องต้นทางแรงงานเนี่ยมี20 คนค่ะ
ลูกไม่ลูก โอเค สนใจทักมาได้ค่ะ
แล้วก็ยังไม่